ครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในโรม่าเหมือนเดิมนะ วันนี้มาในสายทุนน้อยนะทุกคน เออ ก็มาดูกันว่ามันจะเข้าป่ะนะ ชึบชึบ เมื่อวานเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทุกคน มาดูกันว่าวันนี้มันจะจ่ายไหมนะ ลองกดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง ก็เวลาที่เล่นก็นี่ครับทุกคน สิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลขสวย ไปครับ ดูครับ ปรับเบ็ดไปเรื่อยๆนะ สวย โอเค วันนี้มาไวเว้ยทุกคน เป็นไง ก็เวลาที่เล่นนะทุกคนนี่ สิบเอ็ดโมงนะ กำไรมาแล้วทุกคน ทุนสามร้อยเนี่ยนี่เราเลิกได้เลยนะทุกคน ขอตัดเศษทิ้งแล้วกัน ถือว่ามาไวนะ ถ้าเกิดคืนเล่นต่อนี่เดี๋ยว มันจะหมดเอาทุกคน มีกำไรแล้วให้เลิกไง ผมขอตัดเศษแล้วกัน โอเค ก็ แค่นี้แล้วกันทุกคน ไม่ต้องโลภมากนะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดูดอยู่นะ โอเคครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะทุกคน ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม